แพทย์ทั้งสี่ค่ะ คุณสำรวยจันอาจค่ะ
เป็นอะไรมาจ๊ะ บำบัดเรื่อง เดี๋ยวชั่งน้ำหนักวัดความดันนะคะ
เดี๋ยวเรามายืนยันตัวตน
นะคะหนูเอานี้ไปยื่นตรงตะกร้าสีน้ำเงินค่ะ
สารเสพติดแล้วค่ะ ตอนนี้ส่งปัสสาวะแล้วผลตรวจปัสสาวะโอเคนะคะ ประมาณสิบนาที เสร็จแล้วส่งให้หมอดู อ่ะตามไปเลยตามไปเลยต้อง
คุณก้องเกียรติแก้วทองเรียกขอรับค่ะ คุณประเสริฐทองเนห้าครอบครัว
ค่ะ เมื่อมีการรายงานคนไข้ที่จะมา admit ในวอร์ดในกลุ่มผู้ป่วยที่มีภาวะ จิตเวช
ยาเสพติด
ยาเสพติดที่มีอาการ
รุนแรง
รุนแรง เราก็จะเตรียมเตียงไว้ให้สำหรับ ผู้ป่วยกลุ่มนี้นะคะ ซึ่งเป็นเตียงที่อยู่ครองสายตาของพยาบาลในตึก ค่ะ ในกรณีที่มีการจำเป็นต้องได้การได้รับการผูกยึดนะคะ เราก็จะต้องเตรียมมีการ restrain แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ที่จะผูกยึดผู้ป่วย โดยได้รับความอนุญาตจากญาติและ จากญาติส่วนมากจะเป็นญาตินะคะ
กำไรพูดเลย
กรณีรับเวรคนไข้ admit ที่ว่ามีภาวะ agitate ก็คือต้องแจ้งผู้ช่วยพยาบาลผู้ช่วยเหลือคนไข้อะค่ะ ให้เตรียมอุปกรณ์ restrain คนไข้ที่เตียง แล้วก็เตรียมญาติเพื่อที่ว่าจะแจ้งให้ญาติรับทราบว่าต้องมีการผูกมัดคนไข้ที่เตียงนะคะ แล้วก็ observe อาการประเมินอาการคนไข้ แล้วก็รายงานแพทย์เวรในวอร์ดอีกทีนึงค่ะ ก็มี notify แพทย์เวรให้แจ้งอีกอีกทีนึงนะคะถ้ากรณีคนไข้ admit มาแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดมีอาการเปลี่ยนแปลงอะไรแพทย์เวรจะได้รับทราบ
สวัสดีครับคลินิกแพทย์แผนไทยกับการ มีส่วนร่วมการดูแลผู้ป่วยติดบุหรี่ครับ แพทย์แผนไทยก็จะมี การให้บริการทั้งสามส่วนก็คือ หนึ่งก็คือยาชยาดอกขาวลดความอยากบุหรี่ที่สองจะปิดปากเท้าลดความอยากบุหรี่และที่สามคืออบสมุนไพรเพื่อลดความอยากของบุหรี่ครับ
ใคร
นี่จะเป็นแพทย์แผนไทยทีมแพทย์แผนไทยที่ดูแลคลินิก ลดอาการลดการอยากอยากบุหรี่ของผู้ป่วยที่ติดบุหรี่นะครับก็จะมีทีมแพทย์ไทยทั้งหมดสามท่านนะครับ
ทีละคน
สวัสดีค่ะ เอ่อเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์วนิสาองค์วันค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพิมลกำไลทองค่ะ
อันนี้จุดที่หนึ่งจุดต่อมใต้สมองนะครับ ลดความอยากบุหรี่ เราจะจุดกดที่นิ้วหัวแม่เท้าทั้งทั้งหมด สามจุด นะครับ จะกดทั้งสองข้าง กดข้างละ สามถึงห้า ครั้งตามอาการของผู้ป่วยแล้วก็จะนัดติดต่อกันอย่างน้อยทุกสามวัน
คงอธิบาย
การอบเราก็จะอบครั้งละ สิบห้า นาทีอบได้สองครั้งนะครับ ข้อห้ามในการอบก็คือผู้ป่วยต้องพักผ่อนอย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงนอนหลับสนิทดีไม่มีการงด ง่วงนอนหรือไม่มีการหิวน้ำหรือว่าใจสั่นความดันตกความดันที่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ อันนี้ก็อบไม่ได้ความดันที่ต่ำกว่า หกสิบ สี่สิบ อันนี้ก็อบไม่ได้นะครับคนไข้ต้องพักผ่อนเพียงพอถึงจะเข้าการอบได้นะครับ
แนะนำตัว
สวัสดีครับผมชื่อนายเดชัยศรีอาศักดิ์นะครับ เป็นนักเรียนการแพทย์ชำนาญการ ปฏิบัติงานที่กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์นะครับ สำหรับคนไข้สำหรับคนไข้ผู้มารับการที่เป็นผู้บำบัดยาเสพติดนะครับก็จะมีการส่งมาตรวจที่ห้องปฏิบัติการทางเทคนิคการแพทย์นะครับเริ่มต้นเลยคือผู้ป่วยจะนำใบนำทางมายื่นที่ห้อง กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์นะครับแล้วก็จากนั้นก็เราก็จะให้บริการโดยการ ถามชื่อนามสกุลแล้วก็เขียนชื่อติด กระป๋องกระป๋องปัสสาวะเพื่อให้คนไข้นำไปเก็บปัสสาวะโดยมีเจ้าหน้าที่ติดตามไปดูว่ามีการเก็บปัสสาวะจริงๆนะครับแล้วก็เอามาส่งตรวจที่ห้องปฏิบัติการนะครับ โดยการขั้นตอนการตรวจก็ ใช้เวลาการตรวจประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับผมพอตรวจเสร็จแล้วว่าได้ผล positive หรือ negative เราก็จะทำการรายงานผลแล้วก็ส่งผลการตรวจนี้ไปยัง ฝ่ายที่ส่งมาอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทานำช
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอัมพรกามลหัวหน้าตึกผู้ป่วยใน ที่จะรับคนไข้ ที่ได้รับสารเสพติดที่มีอาการรุนแรงไว้สำหรับนอนโรงพยาบาลดังนี้นะคะหนึ่งเรามีโซนเตรียมไว้สำหรับคนไข้ที่อยู่ในคลองสายตาที่จะมองพยาบาลมองเห็นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สองเรื่องของการขออนุญาตผูกมัดคนไข้เรามีเอกสาร เอกสารที่จะให้ ผู้ป่วยและญาติเซ็นรับทราบว่าเราขอผูกผูกยึดคนไข้ ด้วยเหตุผลอธิบายให้ผู้ป่วยและญาติเข้าใจก่อนได้รับเป็นอนุญาตนะคะ สามเมื่อคนไข้กลุ่มนี้ได้ได้รับการติดโควิดเรามีห้องแยกสำหรับ ให้คนดูแลคนไข้โควิดเป็นห้องแยกเดี่ยวนะคะ ในการดูแลคนไข้ในห้องแยกเดี่ยวนี้เราจะมีกล้องวงจรปิด ให้ให้พยาบาลได้เห็นได้มองเห็นคนไข้ตลอด ยี่สิบสี่
สวัสดีชื่อสกุล
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางคณิษฐาพุทธกุล หัวหน้างานอุบัติเหตุฉุกเฉินโรงพยาบาลชนแดนนะคะ ขั้นตอนหรือกระบวนการในการรับคนไข้จิตเวชของเรา ถ้ามีอาการพฤติกรรมก้าวร้าว เราจะมีจุดคัดกรองตรงด้านหน้า ถ้า พยาบาลทีอาจประเมินแล้วคนไข้มีความเสี่ยง ที่จะมีพฤติกรรมก้าวร้าวหรือมีอาละวาดโวยวายหรือเสี่ยงต่อการทำร้ายตนเองและผู้อื่นนะคะ เราก็จะถูกทีอาจเข้ามาในห้องฉุกเฉิน หลังจากมาในห้องฉุกเฉินแล้วพยาบาล in charge ประจำเวรก็จะแจ้งชื่อทำประวัติผู้ป่วย ถ้าเห็นว่าประเมินแล้วคนไข้มีอาการพฤติกรรมก้าวร้าว เราก็จะอันดับแรกก็คือเราต้องรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ก่อน ก็คือหนึ่งถ้าญาติมาด้วยจะขออนุญาตญาติเพื่อทำการผูกมัดผู้ป่วย แล้วก็เซ็นเอกสารพร้อมทั้งแจ้งรปภหรือถ้าคนไข้มีพฤติกรรมก้าวร้าวที่มันเสี่ยง ต่อการใช้อาวุธหรือความรุนแรง เราจะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามารักษาความปลอดภัยในห้องนี้ หลังจากเข้ามาในห้องนี้แล้วเราก็จะคัดกรองให้คนไข้เป็นประเภทสีชมพู ก็จะรายงานแพทย์เวร แพทย์เวรก็ทำตามขั้นตอนก็คือหนึ่งถ้าคนไข้มีประวัติเดิมอยู่แล้วที่โรงพยาบาลของโรงพยาบาลเรา ก็จะมีระบบ consult ก็คือ consult จิตแพทย์โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ ก็จะทำการรักษาแล้วก็ตาม guideline ก็จะมีการเจาะเลือด ถ้าแผนการรักษาคือแพทย์จิตจิต จิตแพทย์โรงพยาบาลเพชรบูรณ์เห็นว่าจะทำการรักษาหรือสามารถ admit ที่โรงพยาบาลชนแดนได้เราก็จะทำ admit นอนโรงพยาบาล แต่ถ้าจะต้องส่งต่อเราก็จะมีการประสานเคสไปที่ เบื้องต้นอาจารย์ก็ให้คำแนะนำก่อนที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์แล้วก็ให้ consult ต่อตามไลน์ก็คือจะเป็นโรงพยาบาล จิตเวชของพิษณุโลกนะคะ แล้วก็ในกรณีที่คนไข้นอนโรงพยาบาล เราก็จะมีการแนะนำญาติ แนะนำขั้นตอนกระบวนการในการรักษาในการดูแล แล้วก็ขั้นตอนใน ในการดูแลรักษาต่อก็คือจะทำตามกระบวนการของโรงพยาบาลเรา จนกระทั่งคนไข้สามารถ discharge ค่ะ
เลยตลาดแสงทองไม่ได้นะคะ ตรงเลี้ยวเข้าตรงพอกรุงไทยเสร็จปุ๊บเราก็จะมีซอยเลี้ยวซ้ายค่ะ
ค่ะในส่วนของศูนย์ อี เอ็ม เอส หรือ ระบบการแพทย์ฉุกเฉินของเรา ถ้าเราได้รับแจ้งจากหนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจพลเมืองดีหรือจะเป็นญาตินะคะ ที่ได้รับแจ้งว่าคนไข้เป็นเคสจิตเวชคลุ้มคลั่ง อันดับแรกคือเราจะประเมินจะจะประเมินก่อนว่าคนไข้มีความสุ่มเสี่ยงในการ สร้างอันตรายก่อความวุ่นวายหรือเป็นอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ไหม ถ้าเราประเมินแล้วเช่นคนไข้มีถืออาวุธ หรือว่ามีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงเข้าใกล้ไม่ได้ เราก็จะแจ้งประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจในสภ.ที่รับผิดชอบนั้นๆ เพื่อประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจ ออกไปประเมินแล้วก็ช่วยควบคุมเหตุการณ์ก่อน หลังจากนั้น ปัจจุบันนี้ของเรามีการประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจถ้าเป็นเคสที่มีความ คนไข้มีความก้าวร้าวหรือว่าเสี่ยงที่จะทำร้ายตัวเองและทำร้ายผู้อื่นถืออาวุธหรือว่าดูแล้วพฤติกรรมรุนแรง เราจะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ที่ประจำสภ.ในเขตรับผิดชอบ ให้ไป นำตัวคนไข้เข้ามาที่โรงพยาบาลของเรา หรือถ้าเป็นเคสที่คนไข้แค่ขาดยาหรือโวยวายเฉยๆไม่ได้มีอาการคลุ้มคลั่งหรือถืออาวุธหรือว่าพฤติกรรมรุนแรงมาก เราจะประสานหน่วย เอฟ อาร์ หรือหน่วยกู้ชีพของเราเป็นคนออกไปรับในแต่ละเคสค่ะ